ของดีครับ ของปลอม
เออ ของแท้ปานนี้แหละ
เอามาให้กันโอ้ ติดก็ไปอยู่
ฝนตกมาก็น้ำรั่วเข้ารถ สวัสดีครับ อยู่กับช่องเล็กรถดั้มซิ่งครับ
นี่ ไม่จับไม่เจอเลย
ชูลูกอีสานแมคโครซิ่ง ได้ใหม่แล้วลืมเก่าเลยเนาะ
ลืมหมดเลย ทำไมมัน โดนอันนี้ไปมันติด
ไม่ใช่หรอก มันก็ไม่ตรงแล้วถ้าจะไม่ดึงยาวๆ ดึงยาวๆก็ปิดก็รีดมาเลย
ยึกยักยึกยัก เขาติดมาให้เขาตัดมาให้ ผมติดยาวเลย
ติดยาวแล้วมันดี
เกี่ยวไหม
มันต้องดึงยาวๆเลย
เอา
ดึงไปเลยมันยังไม่ ติดหรอก ต้องรีดเนาะ
สิน มันจะดังอีกไหม
มันดังยังไงนะ ติดแบบสินนะ
เออได้ ไม่มีสินเลยเด็ก เอา มีดอยู่ไหน
เนี่ย อยู่ในเบาะเนี่ย ไม่ต้องถึงโน่นหรอก เดี๋ยวมันจะหมด ผมต้องส่งสีแดงไปให้เขาอีกนั่น
สีแดงอะไร
นี่ไง ตัวที่ลอกออก
ทำไมว่าถึง
ไปเคลม
เข้มยังไง ไม่เกี่ยวหรอก เข้มเคิมอะไร ฝั่งโน้นพี่ทิ้งทำไมอ่ะ ว่าแล้วของฟรีไม่มีในโลก เหลือแค่นี้นะ พี่จะเอาอยู่บ่
เอา
ดูก่อน ตัวนี้ไม่ใช่
ก็ว่าจะหาติดจนเบิดเนี่ย เอาให้มันหมดบ่